ครับสวัสดีมิตรรักแฟนเกมสล็อตที่น่ารักทุกท่านนะคะกลับมาพบกับช่องทีเด็ดสล็อตอีกเช่นเคยนะคะทุกคนอาวันนี้มาอยู่กันที่หน้าเกมโรมาเลกาซี่ด้วยงบ หนึ่งพัน บาทนะทุกคนอาช่วงนี้มาโรม่าเลกาซี่นะคะก่อนรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องทีเด็ดสล็อตด้วยนะคะทุกคนอ่าโอเค วันนี้มา หนึ่งพัน บาทนะขอเล่น bet สี่สิบเลยละกัน ไปค่ะจวดจ้าดประหลัดบอกจัดไป มาถึงก็ลุ้นเลยนะ mystery box นะ วันนี้มาเป็นสาวน้ำมานะทุกคนเออน่ารักปัวปังไม่ไหวนะ ปีใหม่เปลี่ยนทรงผมใหม่นะทุกคนอ่ะ ตอนนี้นะทุกคนเราอยู่กันที่หน้าเกมของโรม่าเลกาซี่ของค่าย Joker slot หนึ่งเก้าหนึ่งนะแล้วเราก็มีเพจมาใหม่นะทุกคนชื่อเพจว่าทีเด็ดนะพารวยนะทุกคนอาเทคนิคพารวยนะฝากกดติดตามด้วยนะทุกคนอ่ะ มาถึงเข้าฟรีเกมไปเลยนะจ๊ะ bet สี่สิบเร็วเวอร์ เริ่มเลย ตอนนี้เพจ Facebook ของเราก็เพิ่งทำใหม่นะทุกคนเออก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะอ่ะขอบคุณครับ ไป ดูเหมือนฟรีเกมจะไม่ปล่อยนะ โอ้แม่เจ้าได้ไปร้อยสิบบาทบ้าหรือเปล่า อ่ายาวไปที่ bet สี่สิบเหมือนเดิม ยังไงดียังไงดี ลดลง bet ยี่สิบนะ <laughs> โอ้โห พอลด bet ปุ๊บนะเข้าโลนะห้าห้าช่องนะเออบ้าไปแล้ว ไม่เอานะเกรงใจไม่มีหรอกเกรงใจนะไม่เอานะเกรงใจไม่มีหรอกเกรงใจนะ <laughs> ถ้าจะให้ดีก็เข้าโบนัสซะหน่อยนะไม่เกรงใจนะบอกเลย เรียบร้อย เรียบร้อย อ่า ตอนนี้เงินเหลืออยู่ที่หกร้อยหกสิบนะทุกคน <laughs> ไป อ่ะ การปรับเบสวันนี้นะก็สังเกตดูเอานะทุกคนมันจะมี สี่สิบ ยี่สิบ นะ แล้วตอนนี้เราก็กลับมาที่ สี่สิบ อีกครั้งนะทุกคน อ่ะ มาดูกันว่าสูตรนี้ของเรานะมันจะปัวจะปังหรือเปล่า ตอนนี้อยู่ที่ครึ่งทางนะทุกคนเหลืออยู่ห้าร้อยนะ อ่าเขาเรียกว่า ห้าสิบ ห้าสิบ เป็นตายเท่ากันนะทุกคน <laughs> โอ้ย หัวใจจะวายนะ อกอีแป้นจะแตก ก็มาสิครับ เฮ้ย ทุกคนจะตายแล้ว ขิดแล้วนะ สามร้อยห้าสิบ แม่เจ้ามา หนึ่งพัน น่ะ กลับตัวก็ไม่ได้ แค่เดินต่อไปก็คงไม่ถึง อ่ะ จัดเบสหกสิบเลยนะ ดุดันไม่เกรงใจใครนะทุกคน อ่า ให้ ให้รู้ไปเลยว่าเราเหลือเงินสามร้อยแล้วก็จะเล่นเบสหกสิบนะ อ่า ดุดันไม่เกรงใจใครนะ อ่ะ โอเค มันมีคนบ้าที่ไหนทำด้วย คือเหลือสองร้อยแล้วนะ ไม่ลดเบสอีก อ่า มาแล้วจ้า สองร้อยสี่สิบ เอาสิ เอาจี เอาจี อ่า เออ ไอ้ยะ ทำไมเงียบ เกิดอะไรขึ้นทุกคน อ๋อ ตกใจหมดนึกว่าบั๊กนะ อ่ะ ลุ้นไข่นะทุกคนลุ้นไข่นะ อ่ะ เปลี่ยนจากลุ้นซองแดงมาลุ้นไข่ อ่ะ วันนี้เราขอเลือกไข่สีเหลือง ใบนี้แล้วกัน โอเค เราชื่นชอบใบนี้นะ อ่า ได้เพิ่มอีกหกสิบบาท เงินไข่เงินรางวัลนี่เขาเรียกว่าเป็นเงินหมานนะทุกคน เงินนำโชคนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเงินนำโชคของเรานะจะพาเราไปถึงจุดหมายหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ก็อย่างที่บอกนะว่า ห้าสิบห้าสิบ นะทุกคน ยังไง ยังไงดี ยังไงดี เหลือหกสิบบาท เอ้ยไม่ใช่ ว้าย มาแล้ว สามร้อยหกสิบ อ่ะ ไม่เอานะเกรงใจนะ ขอแบบไม่เกรงใจใครหน่อยสิทุกคน เออ สิงโตมาแล้วแม่ อาย ดุดันไม่เกรงใจใคร โอเคทุกคนเราเข้าโบนัสเบทหกสิบนะ หัวใจสวายนะ โอเคมาเริ่มกันเลยนะ เบทหกสิบคิดว่าไม่น่าจะ ไม่น่าจะพลาด เออ อ่ะอ่ะอ่ะ อุ๊ย ดาบ ซัดเข้าให้ เอาแลกกันคนละหนึ่งนะ อ่ะ โอเค แตกไปหกร้อยนะทุกคน อุ้ย ได้เยอะอยู่ ซ้ายขวา ซ้ายกลาง ซ้ายเอ้ย เอาจริงคือการฟันสิงโตนะเราไม่มีสูตรนะวันนี้ วันนี้เราฟันมั่วนะ เราบอกเลยว่าเราฟันมั่ว ดาบอีกแล้วจ้า อ่า ดาบอีกแล้ว ดาบอีกแล้ว อุ้ยตอนนี้พันห้าแล้วนะอาโลมาอีกแม่ อือ รอบนี้หลบได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ได้เฉย เอาสิ เอาสิ รอบนี้คงไม่รอด อื้อ คุณชนะรางวัลทั้งสิ้น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะทุกคน โอเค มันปังอยู่นะ บอกแล้วว่าเราอย่าไปกลัว <laughs> แต่จริงๆไม่ควรทำตามนะทุกคนว่าตอนนั้นเหลือเงินอยู่สามร้อยใช่ไหม แล้วเราก็ เล่นเบทหกสิบ แล้วเราก็ได้ไข่นะทุกคน ไข่อีเตอร์นะ ไข่คริสต์มาสนะทุกคน อะ ได้เงินไข่คริสต์มาสมาหมานสุดๆ ปังสุดๆ แป๊บเดียวแตกมาที่ สองพันสี่ร้อย นะ มา หนึ่งพัน บาท ได้กำไรไปวันนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะทุกคน อะ สำหรับวันนี้ใครชื่นชอบคลิปของช่องทีเด็ดสล็อตก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจช่องทีเด็ดสล็อตด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ